มีคนทักมา ก็มีแต่สองหมื่นหก
อ่า โอ้โหเกี่ยงลงไปอีกแล้วนะครับ
อันนี้เอาไว้พูดใกล้กล้อง
อ่าพูดใกล้กล้องใช่ไหมพี่
ถ้าพูดไกลๆ
มันพูดไงวะ
ที่เอาดอไม่โคตรไม่เหมาะเลยอะที่เคยเอามาใช้อยู่
อ๋อ ไม่เหมาะใช่ไหมพี่
เอาดอไม่ค่อยเหมาะ
ต้องแบบติดลำโพงมาเลย
เอาลำโพงตัวเล็กมาตัวนึงอะช่วยได้แต่ตัวเดียวไม่พอ
น้องนิชชื่อนิชชื่อ
นี่หลอก
มาแล้วฮัทขึ้น อย่างนี้ขึ้น สองคะแนน เอาละครับ นักบาสหนีเบียร์ครับ เกียง นักบาสหนีเมีย เฮ้ย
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 ไม่ได้จาอ่อยจาปล่อยไม่เคยได้เลยตัวเนี้ยทำมายิ้มกบเกลื่อนไม่มีอะไร ไอ้นี่มันร้ายฮะ
รายกานะฮะ นักบาสอารมณ์ดีของเรา
แฮชแท็กมาเลยฮะร้ายกาจนักนะ
เฮ้ย หลุด
นั่นชื่อ ตอนนี้นะฮะ คนทำแต้มสูงสุดของทีมนัชชือนะฮะคือนัชชือนะฮะนัชชือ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 
ชื่อดึดดึด
อ่านไม่จบไม่ถึง
ไม่ได้ไม่ได้ ติด เดี๋ยวติดเลย การ์ดใส่ไปสามคะแนน แอร์บอล
ยังหาห่วงไม่เจอนะฮะ
โอ้โอ้ทำไมสะดุดตึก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 
ธรรมดาพื้นมันสั่นด้วยแล้วโต๊ะมันสั่นด้วย
ฮึบฮึบเฮ้ย
นี่เล่นแบบแมนแมนเขาเล่นกันฮะแมนแมนเขาเล่นกันฮะดิเฮ้
นี่มุด ฮึบ
ฮึบไม่น่าจ่ายเลย
อ้าวนักบาสเวย์โปรตีนของเรานะครับวันนี้
เฮ้ย
ลุงจาไม่เคยทำแต้มนะครับ ใส่ assist
สองคนเนี่ยอย่าวิ่งทับลายกัน เวลาเข้าในวิ่งตัดในอ่ะอย่าทับกันแต่วิ่งอะสวยแล้ว วิ่งเส้นหน้าคนวิ่งเส้นหลังคนหนึ่งก็ได้จะได้ไม่ทับกันเพราะมันวิ่งเส้นหลังด้วยกันทั้งคู่
อืมบล็อกหรือเปล่า ถ่ายไม่ทัน
เสียดายตอนพี่กอล์ฟชูแสกหน้าโดนโคบี้ไม่ได้ถ่ายแต่แฟนมันถ่ายไว้อยู่ฟังอืม เพราะเพราะพี่พี่พี่แฝดมาคอยสลับกับพวกตัวพี่แฝดเป็นตัว spare เพราะพี่เอกพี่แอนเขาไม่ไม่ได้เล่นทุกเกมหรอกเหมือนกูอะเอาไว้ตัวแบบตัวเปลี่ยนเล่น
โอ้ยต้นลงไปไม่ลงนะครับ บาสอยู่ที่นักบาสอารมณ์ดี ส่งไปการ์ด การ์ดจะทำไง การ์ดขึ้นแล้วสองคะแนน
เอ้ ยยิงสามมันยากขึ้นวางแม่งเลยฮะ
Back to old school นะครับ
ครับผม
สั่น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 
ฮัตโอตาฮะ ให้น็อตโคบี้
สั่งแผนแล้วครับ สั่งแผนแล้วครับ
ไม่รู้ซ้อมมาตอนไหนนะฮะ
ฮึบ
นี่ฮะ เซนเตอร์คลาสสิกฮะโว
เอาแล้วครับ ขึ้น fast break มาแล้วลุงจ๋าของเรา
เอาละฮะ จ้าวเก่งฮะ
ส่งแน่นอนฮึบ
ฮึบแล้วก็แล้วไงฮะ
ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว
มึงบอกตอนไหน วันนี้วันนี้สกอร์ต่ำเนาะ
คู่ผมสูงพี่ <laughs> สูงปี๊ดเลย
ยิงไหมฮะพารากายิงไหมฮะยี่สิบสี่วิ
แล้ว นี่มีเช็คท่า
โดนมึงโดนนะมึงทำมันเล่นไปมึง
เป็นการยัดเยียดลงไปนะครับลูกเมื่อกี้
สิบวิสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองกูโคตรชอบตอนกระโดดเลยเนี่ย
อ้าวตู้ไม่ลงเหรอ
ลงเลยครับ
อ๋อ
อะไรหนึ่งสองลูกนั้นยื่นให้พี่หมูตบ ไปแบบนิ่ม
ครับ
เขาเอือ เอาไปเลยครับ ๆ ไม่มุมมุมนั้นยังไงก็โดน
ใช่เหลี่ยมหลบมาสองแล้วนี่ ขึ้นแบบเหลือคาแล้ว ได้ โอ้โห หมดแล้วกล้ามท้อง
ไอ้เหี้ยสวย ไม่มีมุมว่ะ ไม่มีมุมนี่จริงเนี่ยไอ้เหี้ย
วิ่ง วิ่งกับกูไอ้เฮียบอลนั่งชนกันอยู่เอาเป็นพินบอลเลยเฮียบอลไหน
กูรู้สึกว่าตอนมันเด้งมันเด้งแปลกๆจังหวะมันแปลกๆไง
ใช่ใช่ ใช่
นี่แหละทีม
กูเสียกูเสียลูกเด้งทุกลูกเลยนะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนี่แหละทีม
เกี่ยง intercept ปุ๊บ
โอเคแล้ว
ไอ้เฮียบอลไม่ได้วะ หาย
เราต้องคอยเรียกให้เขาไหมพี่
เออไอ้เหี้ยเลยเออโทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยปล่อยไก่ไปสามลูกเลยนะ ปล่อยไก่หลุดเบอร์อะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่แล้วแต่แล้วนี่แหละทีมได้แล้ว
น้องบอลน้องบอลตั้งกล้อง น้องบอลน้องบอลว่าว
ไม่ลงไง
ลงลงลงเออ ลง
ฝั่งฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ได้เลย
สองเท่าสองเท่า
เอาสองเท่าสองเท่า
เพราะพอเราดึงปั๊บอะข้างในเขามาหมด
เก๋ส่งน้ำให้คนหนึ่ง
คนไหนครับ
ขวดที่ยังไม่เปิดอ่ะไอ้ยไม่ขวดที่เปิดแล้วทางนี้ซ้ายซ้าย
แล้วขวดที่ยังไม่เปิดของใครอะ
เออเออเอาเอา
ฮะ
แล้วขวดที่ยังไม่เปิดของใครอะ
กัดเอาเนี้ย ลงมาเมื่อกี้
ไม่ใช่ของกู กูเปิดจิบไปนิดนึง
กูให้มาวางรวมกันหมดเลยนะ
มัวแต่ดูน้ำเหมือนกันพี่เลยลืมมอง
เฮ้ย น้องบอล
เฮ้ยลงว่ะ
จะได้ลูกเดียวไม่
อู้
โอ้ นี่มันชุดอัดแป้นนี่ว่ะ
สองสองสอง
อ้าว ไอ้สิเชี่ยเอ้ย
เวลาไม่เดิน
ทดเจ็บทดเจ็บ
เราเราหลุดลูกหลุดมือเฉยสามลูกนั้นชนะแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
จ้าจ้าเราแค่หลุดมือเฉย
เสียดายลูกสุดท้ายด้วยไอ้ฮัทมันยิงลงไง
หลุดเลย เออ
ตอนแปดเก้ามันได้อยู่ สองสอง
จริงๆมึงคลิปจากข้างหลังได้เลยนะ
เออ ตอนแรกกูจะล้วงบอลล่างแล้วเขาเขายกขึ้นมาพอดี
คลิป
ตัวแม่งก็ใหญ่
ได้อยู่สนุกแล้วเล่นเป็นทีมไง
เอออย่างเงี้ยเคลื่อนบอลอย่างเงี้ยมันสบายหน่อยอะ
เออสนุกกันก็หมุนกันไปเรื่อยเห็นปะกูกับกัสก็สลับกันคนละมุม ฝั่งนี้ตีไม่แตกก็ไปฝั่งโน้น
แล้วมหาฟิก
ไม่ไม่มึงยืนบนโอ้ยบนระดับเขี่ยกันได้ด้วย
ด็อกเตอร์ฟอร์ตูจู
พอยืนลึกเขี่ยไม่
เรียบ
โอ้โห
แป้งแป้งแป้งแต้มครับแต้มแต้ม
สามไหมสามไหม
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ฝั่งนี้ดิ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
สามไหม
สองหรือสามไม่มีใครบอกก็สองไว้ก่อน
เอาภาคผิดเลยเมื่อกี้มันยิงสาม
ขำลูกนั้นเนี่ยแม่งหลุดมือ โอ้โหเข้าทางเขาเลยเฮียอันนั้นไก่สองตัวอยู่หน้าแล้วไอ้กัสอยู่หน้าแล้ว
พี่จาถ้าผมขึ้นไปสูงพี่วิ่งข้ามโซนมาเอาหน่อยนะช่วยช่วยหน่อย
สองสองเก่ง
แล้วถ้าผมลงมาแล้วเจอพี่พอดีก็
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลายเดียวกันเลยกัส
ผมแบบอืมอยาก
เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จานอาม
ไปแล้วครับไปแล้วครับสามพัน
จานอามเบียดขึ้นทรงอื้อหือไปอีกสอง
love love
เอ้ยเดี๋ยวโทษครับขออนุญาตครับขออนุญาต
นี่ขนาดตั้งบอล
ครับครับ
ตำนาน
สงสัยวอร์มได้ผลคุณเลยเก็บของไปไปกูไม่ทันหมุนหมุนมาอย่างดีเลยสวยเลย
อุตส่าห์อุตส่าห์มีของสอนเด็ก
นะ
ก่อนหน้านี้ที่เคยมีสอนเด็ก
อ๋อใช่
แม่
เขาไม่ได้เช็ดอ่ะ ลื่นโคตรอ่ะ
อุ้ยก็
ถ้าเช็ดอ่ะไม่ลื่น
อือหือ
เขาฝนไม่ตก
จริงวิ่งแล้ว
โอ้สวย
ข้ามหัวแบงค์มา
อะไรครับ
บาสเข้าครับบาสเข้า
เอาใบข้าวใบข้าว
แล้วเหลืออีกสี่พันเก้าจะได้ครบหมื่นเก้าวันเนี้ย
ของใครของเองเหรอ
เออร้อยครบวันละหมื่น
ไปไงกูเอากูไปกัดจ่ายดีไหม
ดีดีกูจะได้หมุนไก่กัดตีซ้ายขวา
มึงอ่ะ timing ยิงมีไม่ไม่ยิง ยืน
สองสองนับสอง
ยืนแบบ เอ้าไม่มีใครปิดผมเหรอ
นับสอง เฮียแปดเออ
ยืนรอเขามาปิดแล้วค่อยส่งให้ไอ้ไอ้เกียน
โรคจิตโรคจิต ไม่แต่แต่
ตามที่ซ้อมกัน
แต่แต่เล่นฉีกแบบเมื่อกี้ดีแล้วโซนแตกเพราะว่าเขาเข้ามาชิดใช่ปะ
อืม
แล้วตรงกลางว่าง ตรงกลางพี่หมูจะว่างเยอะ
อืม
ว่าสิ
ตรงกลางว่าง
แล้วโดนเขา ใช่ โซนฉีกแบบฉีกยับยับ
หัด หัดวิ่งวิ่งทั่วเลย
เออ กูเห็นอะกดจอยสี่สี่เหลี่ยมปุ่มอะกี่ทิศเลยไม่ได้นะหรอกนี่กู
อนาล็อกอนาล็อกควงอนาล็อก
เหมือน 2K อะยิงจุดโทษต้องควงอะไรหรอกอะ
อย่างปวดไหนเมื่อกี้เดี๋ยวโผล่ซ้ายเดี๋ยวโผล่ขวาเดี๋ยวโผล่ขวา
เออ
เอ้ยใน Discord ก็ขยันกดบอทธนาคารกันจังเลย
Jump shot เย้พี่แฟต
ว้าว อ่าเอา
ติดติดพุงไอ้ฮัทว่ะ
หันหันนี่นี่
พุงมันใหญ่มากเลย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอลไปตัดออก
อ่า
พุงแม่งบังไปครึ่งจอ
ขอบจอขอบจอ
เฮ้ยจานแบงค์
โอ้ ตามที่ซ้อม
ได้อยู่นะ
เออ สองลูกเลยพลิกสวย
อ่า
เขาหลงประกบไปข้างในแทนเขาหลงมากลาง
เออเออใช่ใช่
เออ
ได้อย่างนั้นได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่
สวยสวยสวยดีที่ซ้อมมาไม่ลบ
Good shot good shot Try again bro
ใช่อ่าแล้วตอนแรกมีใครวะ
กระจาย
อ๋อ ตอนแรกมีพี่คนนี้
เขามีสลับกัน
เออเออเออ นี่
นี่
นี่มันท่าเก่งนี่หว่าเรียนแบบท่าเก่ง
อ้อ อ้าว
อ่า ร้อย
อ้าว
โอ้ย
เรียบร้อยอ้า
อ่าฮ่า
ว ไปเหลือง กระโดดเตะ อ้าวลองสาม ไม่ลง อ้าวส่งนี่ว่า ส่งที่แปดอ่ะ หมูพรุ่งนี้บุกคำพลอยไหม
พาเสด็จแม่
โอ้ สวยครับสอง
ไปผมไปประมาณห้าโมงเผื่อพี่จะตามมาก็ได้ จะได้ไม่เหงาไม่มีเพื่อน
วิ่งที่นี่แม่งเมื่อยเมื่อยเมื่อยขาเหมือนที่เบธานีอีกพอแม่งลื่นแล้ว
มันลื่น มันเก่ง
มันจิกอ่ะจิกเท้า
เก่งเก่งฝ่าเท้าหมดแล้วเนี่ยพี่
เบธานีมันหนึบชิบหาย
ไม่หนึบนะ แต่คือมันไม่ลื่น มันไม่ลื่นแบบเนี้ย
เออเออเออ
มันกำลังดีอ่ะ
เหมือนไอ้นี่พอเหงื่อตกไปมันเป็นไขมันเกาะอะต้องเช็ดออกอ่ะ แต่เบเบทานีเหมือนมันซึมลงไปในพื้นเลย
ต้องทำเหมือนเก้าหนึ่งอะมีเครื่องขัดมีอะไรรถขัด
เออ แล้วงั้นน่ะแล้วแต่เก้าหนึ่ง
โอ้ โดนบล็อกสอง
บอกมีวันที่ไม่หนึบก็มีพี่
เหรอ
จะบอกบอกป้าก็ได้ป้าที่คุมสนามป้าสนามลื่นนะป้ามาขัดให้
เออ เจ๋งว่ะ ที่นี่ต้องซื้อมั่งนะจริงๆอ่ะ ที่ขัด
เครื่องเลยเป็นเขาเป็นเครื่องรถแบบเดินขัดเลยอะ
เหมือนในนี่ว่าไหนเหมือนในห้างว่ะ
ใช่ใช่
เออ
แบบลงน้ำยาแล้วขัดได้เลยอะ
เออ
Nice try.
เรียบร้อยเพกอ่า
สองสอง
ลองอีกทีนึงสามแต้มมาไหมมาแล้ว
โอ้ มาแล้วเว้ยสามครับไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าวยังไม่ออกยังไม่ออก
อ่า สารภาพ
ด็อกเตอร์คนนี้ก็คนดีจริง
คนดีจริงๆคนนี้
อีกสักลูก
เอาอีกสักลูกลองลองบอลลองบอล
อ๋อ
เรียบร้อย
จานตู้ จานตู้เสียบอล บอลยึกหลอกไปทีนึงพูอัพ
ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมตอนเล่นด้วยกันมันนิ่งๆไว้บอล
เนี่ยอันตรง
อุ
โอ้ยเต็มไม้ทรงทรงข้างทรงข้างโอ้
้ย จานปิ๊กแหวกไปทีนึง floater อ่า พี่เอกเก็บได้นะครับ
ครับติดข้างเฮ้ยจบละ
จานน้ำ fast break ลักไก่มา ลูกนี้เรียบร้อย
อืมได้ตามตามฝั่งนี้นำรับนำ
ได้รับน้ำเหรอ
รับนำ
ตัดหลัง reverse
ว้าย
ทำให้ปิดเบรก
เรียบร้อยหนึ่ง
โอ้โห
น่าน
นี่อ่านพาบอลขึ้นมาจ่ายกลางจานตู้จานตู้โดนไล่จานตู้โดนไล่เอกคอร์ดคอร์ดจ่ายกลาง
ทำชิ่ง
ตัดบอลได้นะครับโอ้
รองเท้าเขาหนึบเนาะน่าโดนแบบนี้ใครใส่แครี่มามั่งคนนั้นน่าจะหนึบ
สามไอบอลนะ
หนึบมากของกัดอะเรียบร้อยแปดใช่ไหมเฮ้ย ต้องอีกแต้มหนึ่งสิมันยิงสามแต้ม
โอ้ สวย
อ่าเอาคนละลูกคนละลูกอ่า
เอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ล้มเดี๋ยว เอ้ยสองไป
ให้สามไปอ่ะหรอก
จานติ๊กฟาสเบรกเละ โอ้โห ครับหากไม้ยึกวนกลับไปอีกทีนึง บอลส่งมาให้พี่อาร์มจังหวะอย่างนี้ อีกลากบอลมา ให้เสียตู้ เสียตู้ เสียตู้ เสียบอลเหมือนกัน
แต้มเดียวเอง แต้มเดียวเอง